ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน เราถือว่าเป็นองค์กรที่ไว้คอยบริการทำงานให้ประชาชนนะครับ เหมือนกับท่านชม VTR ไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับที่มีสโลแกนที่ว่าประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน
องค์การบริหารส่วนจังหวัดตากมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านให้การต้อนรับพวกเราด้วยความอบอุ่น